นะคะมามาถึงอีกหนึ่งคำถามนะคะ อยากจะถามนิดนึงว่าแบบในในคู่จิ้นของเราเนี้ยอย่างน้องบิลลี่กับน้องเซ้งเนี้ยค่ะ
ครับ
moment ไหนที่รู้สึกว่าน่ารักเป็นพิเศษหรือแบบ moment ไหนที่รู้สึกว่าเออก็กวนดีจังเลย แชร์ให้เราได้ฟังสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่บิลลี่ก่อน
ผมมี moment หนึ่งครับที่ผมจำได้แม่น แล้วก็ผมจำได้ไม่ลืมเลยทำให้ผมมองน้องเซ้งเป็นอีกอย่างหนึ่ง วันนั้นเราถ่าย War of Y ครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็นั่งกินข้าวด้วยกันสองคน
ค่ะ
เพราะว่าเราถ่ายถ่ายเสร็จที่หลัง แล้วก็เรามานั่งกินอยู่สองคนทุกคนกินกันเสร็จหมดแล้ว แล้วเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆแล้วก็เป็นจังหวะที่เรามองหน้ากันอย่างเงี้ย
เอ้ยพี่พี่
แล้วเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บเซ้งทำไงนะ
พี่พี่แป๊บแป๊บแป๊บนึง ป๊าบยุงพี่
ผมมองหน้าเขาคิดว่าเขาจะมีอะไร ผมก็ส่งยิ้มให้เขาหนึ่งที เขามองหน้าผมแล้ว แล้วเขาก็ตบหน้าปุ๊บ
แล้วพี่บิลลี่อุ๊ยอุ๊ยแรงมากแล้วผมแบบไอพี่ผมผมขอโทษจริงผมนึกถึงแค่ยุงตอนนั้นจริง ๆว่า
เดี๋ยวนะคือประทับใจกับ moment นี้
ประทับใจทำให้แบบเฮ้ยน้องเขาใส่ใจเรา
<laughs>
ใส่เต็มด้วย
ใส่ใจแล้วใส่เต็มแรงด้วย
เฮ้ย มันมันเป็นความแบบโกโก้น่ารักน่ารักครับผมใช่ใช่
อ่า
ผมชอบตรง ไม่เห็นมียุงเลยฮะเอาจริง สมมติไหนเซ้งยุง ไม่เห็นมีเลยพี่
ไม่ทันนะครับ
เราก็ไม่กล้าดุกลับเพราะว่าน้องเขาแบบ sensitive เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะแบบเศร้าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าเดี๋ยวต้องมานั่งโอบอีกอะเนาะ
เลยทำให้เห็น เห็นเห็นมุมมองความแบบน่ารักความโกโก้ที่แบบเขาแบบ
ค่ะ
เป็นห่วงเราจริงๆเงี้ยใช่ใช่ประทับใจประทับใจ
อ่า อ่ะแล้ว moment มีบ้างไหมที่รู้สึกว่าเซ็งแบบทำไมมุมนี้เนี่ยกวนดีจังเลย
มีครับ